ถ้าติดเกาะร้างจะพาใครไปด้วย อันนี้แบบไม่ฟิก
หมายถึงรุ่นสองเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเขียนแค่นี้
เอาเอาแค่รุ่นสองก็พอเนาะ
จะลองลองเอาคนที่ไม่อยากไปเอาไป ไม่อยากติดด้วย
ถ้าติดเกาะเหรอ รุ่นสองนะทุกคนอันดับหนึ่งจะเอาพี่เกดไปค่ะ <laughs> เพราะพี่เกดดูมีความรู้ที่สุดแล้วก็ดูพึ่งพาได้
ดูสามารถทำให้เรารอดได้
ใช่ดูแบบ น่าจะมีชีวิตที่สุดแล้ว แบบว่าเราน่าจะรอดจากเกาะร้างที่สุดแล้ว
ใช่
อันดับที่สองคือ
จินน่า
เอ้ย ใช่จินน่าแต่แบบกำลังคุ้นคิดอยู่
ใช่ไหมจินน่า
จินน่ามันก็จะชอบแบบ ให้พี่มันทำก่อนอะ <laughs> แต่มันมีความรู้เยอะ
อ๋อ ใช่ใช่
จินน่ามีความรู้เยอะ จินน่าก็ได้อันดับสองจินน่า อันดับที่สามอ่ะให้สองสองคนก็คือเอมม่ากับทูแบม ทูแบมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนเอาตัวรอดได้
อ๋อ ดูโตกว่าวัยอ่ะ
ดูดูดูแบบว่าเป็นคนเอาตัวรอดได้
ใช่ใช่
ส่วนเอมม่าก็ดูน่าจะฉลาดกว่านานา น่าจะพึ่งพาได้ แต่ไม่ค่อยอยากเอามันไป เพราะมันดูซื่อๆเอมม่า
ไอ้กูมันจะพากันไม่รอดกัน
ดูแบบ น่าจะขำกันอยู่ในเกาะร้างแล้วไม่น่าจะออกมาได้
ใช่
เออแล้วแบบโอ้ชีวิต
จะไม่มี
มีอะไรตั้งเยอะ น่าจะขำตายอยู่เกาะร้าง ถ้าอยู่กับเอมม่าทูแบมน่าจะรอดออกมาได้ อยู่อูมั้ง อันดับที่สี่ ไม่มี อันดับที่ห้าไม่มี อันดับที่หกไม่มี อันดับที่เจ็ด จริงๆกับว่าเป็น
คนที่รู้ว่าใคร
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร จริงๆกับป้าแพง ไม่เลือกได้ไหม
อุ้ยแต่พอแพงตั้งแคมป์ไง แต่ว่ากางเต็นท์เป็นกางเต็นท์ได้
โอ้ ป้าแพงอ่ะ น่าจะกิน ผลไม้ในเกาะร้างตาย
กินมะเขือเทศ
มีพิษ ขนาด
ก็เจอพี่นานาอันนี้คืออะไรอ่ะกิน
ถามเฉยๆถามเป็นพิธีแต่กินไปแล้ว ขนาดขนมปลายังกินเลย น่าจะ <laughs> น่าจะกิน ผลไม้ที่มีพิษ ตายป้าแพง ส่วนพี่จริงเหรอ
โห
อืม โอ้ สิ้นหวังสุดๆ หนู ถ้าหนูเกาะติดเกาะร้างกับพี่จริง หนูยอมกระโดดลงน้ำ เดี๋ยวนั้น
โอ้ยพี่จี
หนูขอจมดึดำดำดิ่งลงไปแล้วก็ขอไม่มีชีวิตอยู่ต่อ